สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่สิมาไทย เกษตรผสมผสาน อยู่บ้านค่ายสว่าง ตำบลนาดีอำเภอสุวรรณจังหวัดหนองบัวลำพู เพิ่นปลูกเกษตรผสมผสานอีหยังเดี๋ยวเขาไปถามคุณยายเลยครับ สวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดี
คุณยายแนะนำตัวหนะครับ
เออชื่อแม่หนูเทียง
ครับ คุณยาย เฮ็ดเกษตรผสมผสานคุณยายเห็นปลูกอันไหนเนี่ยครับ
ปลูกโกโก้
โกโก้เนาะโกโก้เนาะครับ
ปลูกโกโก้ปลูกกล้วยแซม
ครับทั้งโกโก้ทั้ง กล้วยเนาะครับโอ้งามครับคุณยายปลูกคุณยายเฮ็ดเองบ่ครับ
เออ พ่อตาเฮ็ด
อ๋อพ่อตากับคุณยายเฮ็ดนำกันแม่นบ่ครับ
จ้า พ่อตากับคุณยายล่ะเฮ็ดน่ะ
ครับโกโก้คุณยายปลูกหลายปานใดครับ
ห้วย อยู่นี่ซุ้มใหญ่นี่บ่แม่นร้อยกว่าคุณบ่ลูกลงไปทางใต้คุณกับอันนั่นเด้
ครับ
ปลาทางใต้น่ะ
ครับ คุณยายปลูกโกโก้นี่คุณยายไปส่งไสครับ
เอ้าเพิ่นมีอันนั่นตัวมีอัน สาขาเพิ่นมารับเอง
อ๋อครับ
เพิ่นมีใบรับประกันให้พร้อม
ครับ
เอาบ่ได้อันไปหาขายยากดอก
อ๋อ ครับ โอ้กล้วยนี่ก็คุณยายก็ปลูกงามคักเนาะคุณยาย กล้วยนี่ก็งาม
จ้า
แล้วก็บักฮวงนี่ คุณยายก็ปลูก
ปลูกไว้ทลาบัดนั่นก็ย่ำนั่นก็เอาเก็บไปขายไปยังไปทลาลูก
กะ ครับอันบักฮวงนี่มันบ่ครับ
เออ
คุณยายก็เก็บไปนำตลาดเนาะครับเนาะ
จ้า
อัน แล้วก็มีอันใดอีกแน่ครับคุณยายปลูกอยู่ในนี่
มีตะไคร้ มี บักแข้งบักเขียไปทลาลูก
ครับแล้วก็ ปลูกบักถั่วดินแซมน้ำ
เออปลูกถั่วดิน
ขอบบัก ฮวงเนาะครับ
มีถั่วดินมีข่ามีตะไคร้ละ
ครับ
นี่มาคล้องที่ลูกมันจังเห็นซุ้มเนี่ย
ครับ คุณยายใส่น้ำมันไดหดครับนี่
น้ำไปป้าป้าน้ำพอแล้วก็ปล่อยใจเลย
ครับ
มีบักอื้อบักทั่วบัก
ครับ
ทุอันหันละแนวอยากแนวกินนะมีเหมิด
ครับ คุณยายครับคุณยายเพิ่นก็เฮ็ดกับคุณตาเพิ่นก็ปลูกทุกอย่างเนาะครับ
อืม
ท่านผู้ชมเพิ่น
อันอ้อยนี่บ่แม่นอ้อยนั่นนี่เนี่ยอ้อยหวานอ้อยปั้นนี่เนี่ย
ครับโอ้อ้อยเป็นอ้อย
เออ
คั้นน้ำบ่ครับคุณยาย
เอออ้อยท่านน้ำน่ะ
ครับโอ้อ้อยคั้นน้ำก็มีเพิ่นปลูกทุกอย่างครับ เพิ่นก็ขยันดีครับเพิ่นเฮ็ดกับ พ่อตาครับคุณตา คุณยายเพิ่นก็เป็นคนขยันปลูก เพิ่นก็ เอาไปส่งนำตลาดเนาะคุณยายเนาะ
ยายก็ปลูกนี่ล่ะของเล็กๆน้อยๆล่ะยายปลูกก็ได้
ครับโอ้
จังซี่ล่ะ
ครับ
เฮ็ดไปพอได้อยากได้กินว่าจังซี่ล่ะ
ครับ ครับ ป่าสวนเพิ่นงามครับ พี่น้อง สวนเพิ่นงามเพิ่นจัดการบริหารได้ดีครับ พี่น้อง เบิ่งครับ คุณยายแต่ก่อนน่ะเฮ็ดหยังมาคือได้มาปลูกอัน อันเกษตร
โอ้แต่ก่อนก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาธรรมดานี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้เห็นเพิ่นนั่น แนะนำเฮ็ดแล้วก็เลยเฮ็ด
เฮ็ดเกษตรผสมผสานบ่คุณยาย
เออเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ล่ะ
ครับ
เนี่ยซุ่มซุ่มอยู่ทางใต้มันบ่ทันใหญ่เนี่ยจังซี่ล่ะ
ครับ อันโกโก้เนาะ
เออ
ครับ เป็นกล้วยของคุณยายก็งาม โอ้
เต็มไปเบิดหั่นล่ะตาปลูกไปเบิด
งาม ครับ ครับ มีทุกอย่างเนาะ
มีเบิดทุกอันล่ะเก็บไปไผ่อีหยังก็มีหยังซี่ล่ะ
มีทุก ครับ
แนวอยากแนวกินน่ะมีเบิดหั่นล่ะ
คุณยายเฮ็ด แล้วก็ เฮ็ดปลูกจั่งซี้คุณยายก็มีความสุขบ่ครับ
มีความสุขอยู่กับอันเฮาอยู่น้ำหัวน้ำสวนนี่ล่ะ
ครับ
เฮาบ่ได้ซีเรียสเฮาเมียเฮาก็ไปพักมันบ่ล่ะ
ครับ
งั้นมันนั่นเฮาก็มาเฮ็ดไปซั่นแล้ว
ครับ อ๋อ คุณยายเพิ่นเป็นคนขยันครับ พี่น้อง เพิ่นปลูก ทุกอย่างที่กินได้ มีทุกอย่างเลยครับ
ปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูกทุกอันหั่นล่ะแนวอยากแนวกินให้มันมีเบิดอย่าให้มันได้
ครับ
ซื้อเพิ่นขอเพิ่นซั่นดอก
ครับ อันคุณยายปลูก ทั้งเบิดจักไร่ครับ
ทั้งใต้หั่นไร่กว่าบ่อยู่นี่บ่เป็นสองไร่พุ่นบ่ลูกสามไร่แล้ววะเนี่ยซุมเนี่ย
รวม รวมแล้วเป็นสามไร่เนาะครับ
อืม
นี่ครับเพิ่นใส่ท่อน้ำ แล้วก็ต่อไปหด เป็นโกโก้ครับ เพิ่นปลูกโกโก้ โกโก้ อยู่ หม้องสวนผสมผสานครับนี่โกโก้ โกโก้
จังซี่แหล้วอันแนวอย่างนั้นกิน
อันนี้เฮา ด่างเขียวอ้อมเพียหยังครับคุณยาย
เพียว่าบ่ให้แมลงตอม
อ๋อครับบ่ให้
บ่ให้แมลงจับ
ครับ
เฮากันไว้
อ๋อครับ โกโก้
มันนั่น คันแมลงจ่อแม่แล้วแมลงตอมมันบ่อันนั่นตัว
มันบ่ บ่ใหญ่บ่
มันนั่นใบมันสิซอยอันนี้มันบ่มีแนวตอมจังซั่นแหล้วมันก็เป็นเลปลาขึ้นจังซั่นแหล้วใบมันน่ะ
เอ้อ ครับ อ๋อ อ๋อ มัน มันปลูกยากบ่คุณยาย
ก็บ่ยาก
ครับ แล้วเรา ใส่ปุ๋ยให้มันอยู่บ่ครับ
ใส่ ใส่ปุ๋ยน้ำหั่นล่ะ
อ๋อ ครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ ฉีดยาให้มันบ่
เอาฉีดแต่ฮอร์โมนฉีดอันนี้แล้ว
ครับ
บำรุงหั่นแล้ว
อ๋อ ครับ
บ่ได้ฉีดยานั่นดอกฉีดแต่บำรุง
ครับ ครับเกษตรผสมผสานกับคุณยายปลูกโกโก้ ครับนี่ก็เขาคุณยายกับพาเขามาหนองสาเพิ่นแล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงปลาพร้อมนะครับท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นก็ว่าเพิ่นปล่อยปลานำ
ปล่อยป่าน้ำหันหลังลูก
แล้วก็ปล่อยปลานำแล้วก็เป็นป่าธรรมชาติ แล้ว สาเพิ่นก็ยังบ่ทันใหญ่แล้วคุณ
เออปีว่าสิเอาออกปีที่แล้วเนี่ยคู่กลางเนี่ยว่าสิรื้อให้มันได้ระดับเดียวกันว่าซั่น
ยาย ลื้อแล้วก็สิจกใหม่แม่นบ่ครับคุณยาย
เออ
ครับ
เฮ็ดอันเฮ็ดหมองพักน้ำเฮานะ
ครับ
หมองพักน้ำเฮาใส่ต้นไม้น่ะ
ครับผม อันนี้ก็กานี่ครับก็เป็นโกโก้เพิ่นพร้อมครับโกโก้เพิ่นก็ปลูกก็มีเป็ดเนาะไป
อืม เออมีเป็ดมีไก่
แล้วเฮาก็ไปเบิ่งไก่ ก็ไปเบิ่งไก่ครับ ก็ไปเบิ่งไก่แล้วก็มีห่านตัวหนึงเนาะครับคุณยาย
เออ อืม
ครับแล้วก็ไก่เพิ่นก็เลี้ยงไก่นำ ครับไก่ ไก่ครับ คุณยายไก่คุณยายนี่ก็ มีคนมาเอามารับไปขายอยู่เนาะคุณยาย
เอ้ยอันเว้าพื้นเฮาสิขายน่ะมันบ่ยากจักเม็ดลูก
ก็ ครับแต่ว่าขอมีแม่นบ่ครับคุณยาย
เออขอให้มี
ครับนี่ก็ไก่กับเริ่มเบาะเพิ่นก็เฮ็ดคอก คอกแบบบ้านๆเฮานำกับแบบบ้านๆนอกเฮานำครับ
เออบ้านนอกเฮานี่ล่ะบ่แม่น
แบบบ้านนอกนี่ครับไก่เพิ่น ครับไก่เพิ่น อืมแล้วก็ เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ บ่อึดแต่ผู้มา
อืมบ่อึดแต่ผู้มาซื้อดอก
รับแม่นบ่ ครับ
แต่ว่าเฮาสิมีขายบ่เท่านั้นล่ะ
ครับอืมครับ อ่า เดี๋ยวครับคุณยายเดี๋ยวผมจะถามตอนสุดท้ายคุณยายสิมีคำแนะนำกับผู้ชมว่าจั่งใดการเฮ็ดเกษตรผสมผสานมันดีหม้องใดครับ
เอามันดีเบิดหั่นล่ะคันเฮาเฮ็ดได้น่ะ
ครับ
ปลูกอันนั้นอันนี้ผสมกันแล้วก็คือจังซี่แหล้วมีเป็ดมีไก่ให้เฮาเลี้ยงไปจังซี่แหล้ว
อ่า ครับ
มันก็ดีอยู่หั่นแหล้วคันแต่ว่าเฮามีเฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็นั่นดอก
ครับ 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 คุณยายเพิ่นก็ ปลูกผสมผสานมีทุกอย่างเนาะครับ ครับ คุณยาย
ผู้ใจเอาผู้ใจเอานะมันดีเบิดล่ะลูกเฮ็ดหยังก็ได้
ครับ อยู่กับใจเอาเนี่ย
เอออยู่กับใจหั่นล่ะ
กับอัน
อันนี้ตาเราใจเอายามมื้อคืนเราก็บ่ตัวสิหลับสินอนนี่เราก็รอของเราอยู่หั่นแหล้ว
ครับ สุดท้ายนี่ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ สุดท้ายนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ